นี่นะครับตัวอย่าง นี่เคลื่อนไหวดุ๊กดิ๊กน่ารักน่ารัก แล้วก็ make animate แล้วเราก็มาดูนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่มันก็จะสั่นแบบนี้นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ ไม่เจอกันนานเลยนะครับ คิดถึงกันไหม วันนี้พวกเราจะมาสอนการทำอิโมจิดุ๊กดิ๊กกันนะครับ ขั้นตอนจะเป็นยังไง เราไปชมกันเลย
วันนี้เราจะมาสอนทำอิโมจิเคลื่อนไหวกันนะครับ นี่นะครับตัวอย่าง นี่เคลื่อนไหวดุ๊กดิ๊กน่ารักน่ารัก ขั้นตอนวิธีทำจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคน search โปรแกรม apng assembler นะครับ อ่า แล้วทุกคนเข้าไปในเว็บนะครับ นี่ แล้วก็จะมีคำว่า Download apng assembler นะครับ กดเข้าไปเลย รอสักครู่นะครับ อ่า มันก็จะทำการโหลดให้เราอัตโนมัติเลยครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกดปิดไปก่อนเลย อ่า พอปิดแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพับหน้าจอครับ นี่ แล้วก็เข้าไปที่ This พี ซี และกดไปที่ดาวน์โหลด ก็จะมีไฟล์ apng นะครับ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ แล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ ด้วยการคลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วก็ extract here อ่า เราก็จะได้โปรแกรมมาแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไปวางที่เดสก์ท็อปได้นะครับ นี่ เอามาไว้ที่เดสก์ท็อปเรียบร้อย พอกดขึ้นมานะครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นการสาธิตนะครับ คร่าวๆให้ดูก่อน พื้นฐานของการทำแอนิเมชันนะครับ ในการทำภาพขยับนะครับ ก็คือการเอาภาพมาต่อกันนะครับ เหมือนการกรีดกระดาษนะครับ ที่เราวาดในหน้าแรกเป็นภาพที่เริ่มต้นนะครับ อ่า แล้วภาพต่อไปก็เป็นภาพที่อยากให้วัตถุสิ่งนั้นนะครับ ขยับไปทางไหนนะครับ อันนี้ผมวาดเป็นลูกบอลนะครับ ที่กำลังเด้ง อันนี้ก็สร้าง layer ไปเรื่อยๆ อ่า layer หนึ่งก็จะเป็นกระดาษหน้าหนึ่งนะครับ บอลเริ่มเด้งไปข้างหน้านะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการสร้างไฟล์นะครับ สร้างแฟ้ม อ่า เพื่อให้เราแบบหาไฟล์ง่ายนะครับ สมมุติเราทำสี่สิบรูปนะครับ ในการลงลายแล้วก็สร้างแฟ้มที่หนึ่ง รูปที่หนึ่ง นี่ อ่า แฟ้มที่หนึ่งนะครับ แล้วกดเข้าไปในแฟ้มแล้วก็เซฟที่เราเพิ่งวาดมานะครับ เข้าไปในรูปที่หนึ่ง แฟ้มที่หนึ่งนะครับ อ่า เพื่อให้สะดวกต่อการหานะครับ และไฟล์มันจะได้ไม่กระจัดกระจาย แล้วก็มาทำการเซฟทีละรูปนะครับ รูปแรกแนะนำให้เป็นรูปที่สวยงามที่สุดนะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงอารมณ์มากที่สุด เราพยายามทำรูปที่สามารถวนเป็นลูปกลับมาได้นะครับ เพื่อให้เวลาที่เราไปเล่นในไลน์นะครับ มันก็กดครั้งหนึ่งมันจะวนลูปแบบสวยงามนะครับ ไม่ใช่เป็นภาพที่แบบกระตุกนะครับ แบบไปจบตรงนี้แล้วก็เด้งไปเริ่มใหม่อีกที่หนึ่งนะครับ มันก็จะดูแบบไม่ smooth นะครับ นี่นะครับ เราก็บริหารรูปดีๆนะครับ ว่าอันไหนควรขยับประมาณไหน แต่เราก็ห้ามเกิน ยี่สิบ รูปนะครับ อ่า ถ้าเราเกิน ยี่สิบ รูปเราก็จะไม่ผ่านของ ไลน์นะครับ มันก็จะขึ้น Error เวลาที่เรากดอัปโหลดไป อ่า นี่นะครับ เราก็จะได้ไฟล์นะครับ ไฟล์รูป สิบ ภาพนะครับ อ่า เราก็เอามาใส่ได้เลย ซึบ อ่า มันก็จะเรียงตามนี้นะครับ นี่ อันนี้คือการทำลูปนะครับ ช่องนี้คือการทำลูป ถ้าเราอยากให้มันเล่นแบบไม่มีสิ้นสุดเราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ เพื่อดูว่างานของเราเลื่อนไหลหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเราจะทำให้ครบสี่วินะครับ นี่นะครับ นี่แล้วก็มาตั้งให้ครบสี่วิ เพราะว่าของ ไลน์นะครับ มันจะจำกัดในเวลาสี่วินะครับ ค่าดีเลย์นะครับ ก็คือจำนวน หนึ่ง วิรันสิบรูปนะครับ นี่เรามีสิบรูป แล้วก็ในหนึ่งวินี้มันจะรันทั้งหมดสิบรูป นี่ครับ มันก็จะมาเข้ากับอันนี้นะครับ ในหนึ่งวิมีสิบรูป แล้วเราตั้งลูปไปสี่ครั้งนะครับ ก็จะเป็นสี่วินะครับ อ่า เราก็ตั้งชื่อให้มันนะครับว่าเป็นภาพ หนึ่ง โอเค ภาพหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่ที่ให้มันไปเซฟไว้นะครับ อ่า เราก็เลือกไปที่ Desktop ครับ แฟ้มที่เราสร้างเอาไว้ นี่ แล้วก็จำลองนะครับ อ่า ตั้งชื่อไปแล้วนะครับ ภาพที่หนึ่ง ภาพหนึ่งนะครับ แล้วกด เซฟ อ่า แล้วก็ make animate พี เอ็น จี เลยครับ อืม กดไปครับ รอรันสักครู่ มาแล้วครับ ภาพที่หนึ่ง อ่า พอได้ภาพนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ กดเข้าไปที่โชมครับ อ่า นี่นะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ ดึงภาพ ที่ Animate เสร็จแล้วนะครับ ลากมาเลยครับ อ่า ลากใส่ไปวางตรงนี้ครับ ปึ๊บ นี่ ก็จะได้เป็นภาพขยับแล้วนะครับ อ่า เป็นลูปนะครับ สี่ครั้ง อ่า อันนี้ก็ มาวาดเพิ่มนะครับ ให้มันต่อเนื่องกับภาพแรกมากที่สุดนะครับ เวลาเอาไปลูปมันจะได้ดู smooth นะครับผม อ่า อ่า เราได้แล้วนะครับ ได้เพิ่มอีกสามรูปนะครับ นี่ แล้วก็ดึงเข้ามา จึง เป็นหนึ่งถึงสิบสามรูปนะครับ แล้วก็มา ตั้งค่าว่าในหนึ่ง วินี่เราจะรันทั้งหมดสิบสามรูปครับ อ่า แล้วเราก็ไปหาที่ให้มันอยู่อีกครั้งครับ อ่า เราทำต่อจากอันเมื่อกี้นะครับ ก็เป็น ภาพสองนะครับ อ่า เป็นภาพที่ใช้จริงนะครับ แล้วก็ make มันขึ้นมา รอสักครู่ครับ โอเค แล้วเราก็กลับมาที่หน้าโชมอีกครั้งนะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ไฟล์นะครับ ไปเลือกที่แฟ้ม ที่เก็บไฟล์ของเรานะครับ ดึงเข้าไปวางอีกเหมือนเดิม อ่า นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลูป นี่ เป็นลูปที่สามารถ ต่อกับภาพแรกต่อได้นะครับ นี่ เป็นไง มันก็จะเหมือนบอลเด้งไปเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดนะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันช้าลงนะครับ เพื่อนๆก็ นี่ ปรับให้มันเป็นสองวิครับ อ่า แล้วก็ปรับ delay ตรงนี้นะครับ ให้เป็นสองนะครับ สองบวกสองก็จะเป็นสี่ ก็เท่ากับเป็นสี่วินะครับ สองนี่ก็คือ สองวินี้ มันจะใช้เวลาทั้งหมด สองวิในการรันภาพ สิบสาม รูปนี้นะครับ มันจะใช้เวลาทั้งหมดในการรัน สิบสาม รูปนี้นะครับ อ่า มันก็จะยืดขึ้นนะครับ นี่ อ่า เราก็ทำตัวอย่างที่สามให้ดูอีกครั้งนะครับ ปึ๊บ กด make มันขึ้นมา อ่า ได้แล้วนะครับ แล้วก็ เลือกมาที่ภาพสามนะครับ แล้วดึงเข้ามา มันก็จะช้าลง เป็นไงบ้างครับ อ่า รอบมันก็จะเล่นแค่สองครั้งนะครับ ไม่ได้เล่นสี่ครั้ง แต่ในสองครั้งนี้มันจะใช้เวลายาวนานประมาณสี่วิ อืม นี่นะครับ อยู่ที่เพื่อนๆ create เลยครับผม แต่ข้อจำกัดของไลน์ก็คือห้ามน้อยกว่าห้ารูปนะครับ แล้วก็ ห้ามเกินยี่สิบรูปนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีสองรูปนะครับ เนี่ยครับ มีแค่สองรูป ไม่เกินห้ารูปนะครับ เราก็สามารถเอามาทับซ้อนนะครับ อ่า วางไว้เนี่ย อ่ะ วางมาสามครั้งก็ได้หกรูปแล้ว แต่ผมเอาสักแปดนะ อ่า เราก็ตั้งค่าให้มันเป็น หนึ่งวิต่อแปดรูป นี่ นี่นะเพื่อนๆ เวลาทำหลายรูปนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟล์มันกระจัดกระจาย เราก็สร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับ นี่โฟลเดอร์ที่หนึ่ง นี่ เราก็ รูปหนึ่งของรูปที่เราจะลงในไลน์เลยนะครับ นี่รูปสอง แล้วก็ มันจะได้ไม่กระจัดกระจายนะครับ อันนี้ผมรูปที่ยี่สิบเก้านะครับ อ่า ผมก็เอามาวางใส่ปุ๊บ ภาพที่ยี่สิบเก้า แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งชื่อเลยนะครับ เอาที่ เราจำได้แล้วก็สะดวกนะครับ เนี่ย อันเก่าผมเขียนว่าศูนย์ศูนย์สองเก้านะครับ อ่า กดเซฟไปแล้วก็ make animate แล้วเราก็มา ดูนะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่มันก็จะสั่นแบบนี้นะครับ ข้อดีของการทำภาพซ้ำแบบนี้นะครับ ก็ มันก็จะสะดวกแล้วก็ ย่นเวลาได้นะครับ ส่วนมากอิโมจิมันก็จะมีท่าทางไม่ค่อยเยอะมากเลยครับ นี่ เห็นไหมครับ มันสั่นแค่หันซ้ายหันขวาแค่สองท่าเองครับ ก็เป็นภาพขยับได้แล้ว อ่า และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ เราควรเลือกรูปแรกให้เป็นรูปที่ดีที่สุดนะครับ นี่นะครับ เพราะว่ารูปแรกนั้นนะครับ มันจะเป็นรูปรีวิวนะครับ ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อไม่ซื้ออยู่ที่รูปแรกเลยนะครับ ว่ามันสามารถบ่งบอกถึงอารมณ์ได้มากแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ สมมุติรูปนี้นะครับ อ่า เป็นรูปที่แบบหลบ เราก็เอารูปที่แบบทำท่ากำลังจะหลบมานะครับ เป็นรูปแรก รูปที่แบบเห็นเต็มตัวเห็นชัดนะครับ นี่ ฟึบ นี่ครับ เราจะไปเอารูป รูปที่มันแบบหลบแบบนี้เลยก็ไม่ได้นะครับ มันจะไม่ได้สื่ออารมณ์ขนาดนั้นนะครับ มันจะไม่ดูไม่สวยนะครับ นี่ อ่า มันก็เล่นเป็นลูปอย่างนี้ไปนะครับ เราวนลูปสี่รูป แล้วเราก็ทำให้รูปแรกสามารถต่อกับรูปสุดท้ายได้นะครับ เราต้องคิดดีๆนะครับ ก่อนว่าเราต้องแบบนึกก่อนว่า รูปนี้สามารถ ลูปกลับมาเป็นรูปแรกได้ไหมนะครับ เพื่อความต่อเนื่อง นี่เห็นไหมครับ มันก็จะเล่นไปต่อเนื่องครับ ไม่สะดุด ทุกรูปเลยครับ ประมาณนี้ครับผม ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอิโมจิภาพเคลื่อนไหวกันนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับขั้นตอนการทำอิโมจิดุ๊กดิ๊ก ขั้นตอนการทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ขอให้เพื่อนๆทำผลงานกันอย่างสนุกนะครับ พวกเราจะคอยเป็นกำลังใจและรอชมผลงานของเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ อาท แอนด์ จีจี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อืม